ฮู้ก่อเจ้า ใต้สุดของเมืองเชียงใหม่ มีตำนานความฮักตี้ยิ่งใหญ่ บ่ได้เล่าเถิงความฮักต้องห้ามอย่างเดียว แต่มันยังเล่าเถิงความกล้าของหญิงคนนึ่ง นามว่าพระนางแอ่นฟ้า ครั้งนั้นพระนางกับน้อยสิงห์คำ ลูกชายเสนา ได้หนีฮักต้องห้ามออกจากเมืองพิสดารนคร แต่พอเสียงม้าทหารไล่หลังมา น้อยสิงห์คำกลับลังเล บ่กล้าพาม้ากระโจนหน้าผา พระนางจึงเอาผ้าขาวมัดตาของม้า แล้วบอกเบาๆ กับคนรักว่า อยู่ก็ตาย หนีก็ตาย ฮักเฮาก็ตายด้วยกั๋นเต๊อะ พระนางคว้าบังเหียน ตีม้าอย่างแรง ม้าพุ่งทะยานลงหน้าผา สิ้นชีวิตในอ้อมแขนของกันและกัน กลางสายน้ำปิงอันเชี่ยว แต่ความฮักนั้นบ่ได้ตายไปกับร่าง เพราะมันยังอยู่ในตำนานและในใจ๋ของคนล้านนามาจนทุกวันนี้ หัวใจ๋หญิงล้านนา ภายนอกอ่อนโยน แต่ในใจ๋แกร่งกล้า กล้าที่จะฮัก และกล้าที่จะเลือกชะตาของตนเอง ตำนานสถานที่แห่งนี้คือ ผาวิ่งชู้ ที่ยังคงปรากฏอยู่จนถึงวันนี้ ตี้อำเภอฮอด เจียงใหม่นี้เองเจ้า